วันนี้หยงพามาทำปอเปี๊ยะสดเวียดนามเป็นอีกเมนูที่ทำให้กินผักได้เยอะมากๆน้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ
เป็น และ
อร่อยมากง่ายอร่อยโปรตีนเน้นๆขนาดนี้มาทำไปพร้อมๆกันค่ะ
ทำ
เริ่มจากการทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำส้มสายชู
ค่ะ
น้ำตาล น้ำเปล่า เกลือแล้วก็กระเทียมสับค่ะ
พริก
ส่วนอัตราส่วนต่างๆนะคะ เดี๋ยวหยงจะพิมพ์ทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมจนกลิ่นน้ำส้มสายชูหายแล้วก็เหนียวประมาณนี้เป็นอันได้ค่ะ
เคี่ยว
และโปรตีนหลักวันนี้นะคะ เต้าหู้ตราโมคิอันนี้นะคะ กระแสแรงสุดๆเขามีทั้งหมดสามสูตรนะคะ สูตรแรกจะเป็นสูตรผสมงาดำสูตรนี้ใส่งาดำมาแบบจุกๆเลยค่ะ
สูตร
หอมงามากๆตัวที่สองนะคะ
ส่วน
เป็นสูตรผสมเห็ดหอม มี texture ความเป็นเห็ดหอมนิดหน่อย
มี
แต่กลิ่นเห็ดหอมคือชัดมากๆเลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
จะเป็นสูตร original ของเขา เนื้อของเต้าหู้ทั้งสามสูตรนะคะ มีความหนึบๆแน่นๆแต่นุ่มในค่ะ
แต่
texture คล้ายๆหมูยอ เอาไปต้มผัดแกงทอดนึ่งตุ๋นหรือว่ายำได้หมดเลยค่ะ ทุกเมนูนี้หยงเอาไปเข้าหม้อทอดนะคะ
วัน
ใช้ไฟหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาประมาณ ห้า นาทีค่ะ เตรียมของเสร็จแล้วก็มาโรยได้เลยค่ะ ผักวันนี้นะคะก็ตามความชอบสิ่งที่หยงคิดว่าขาดไม่ได้เลยคือโหระพากับผักชีค่ะไม่งั้นไม่หอม
แต่
แล้วหยงก็ใส่เส้นขนมจีนลงไปด้วยนะคะ จะได้อยู่ท้องเมนูนี้นะคะ
เมนู
จะมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นก็คือได้หมดเมนูอร่อยที่ทำให้กินผักได้เพลินมากๆเลยค่ะมื้อไหนที่กินมังสวิรัตินะคะ
เป็น ค่ะ
เมนูนี้ก็ตอบโจทย์สุดๆช่วงเทศกาลกินเจนะคะ
ยิ่ง
มีเมนูเต้าหู้อร่อยแบบไม่ซ้ำเลยค่ะนอกจากจะอร่อยแล้วยังดีต่อสุขภาพเบาสบายท้องใครชอบเมนูนี้ก็ลองไปทำกันดูนะคะ
ค่ะ ใคร
Enjoy ค่ะ